พูดคำหยาบใช่ไหมเหี้ยมากครับ ก็สภาพห้องก็ดีกว่าคุกนอร์เวย์ขึ้นมานิดนึง
ภาคใครภาคมันคือ6ภาคได้แก่
หลักสูตรที่เรียกว่าหลักสูตรพิสิทธิพิธานเนาะหลักสูตร4+1ก็คือก็จะใช้เวลาเรียน5ปีได้ปริญญา2ใบ ครับสวัสดีครับชื่อแน่นอนนะครับเรียนคณะวิทยาศาสตร์คิดว่าจะเข้าภาคไบโอเทคปี2ครับ
ครับสวัสดีครับซันนะครับคณะวิทยาศาสตร์ครับจะเข้าภาคคณิตศาสตร์ครับ
ชื่อฟิลนะครับอยู่คณะวิทยาศาสตร์ครับจะเข้าภาคชีววิทยาครับ
สวัสดีครับชื่อเก่านะครับก็จะเข้าสาขาคณิตศาสตร์ครับ ของผมมันเข้ารอบ4ครับเป็น admission ฮะซึ่งมันก็ต้องใช้เกรด O-NET แล้วก็เป็น GAT PAT 1 PAT 2ฮะก็เตรียมตัวสอบก็แบบอ่านหนังสือแล้วก็เตรียมแบบพวกเลขพวกสอบ PAT 1 PAT 2แล้วก็เก็บเกรดให้มันโอเคจะได้แบบเอามายื่นฮะ
ส่วนในส่วนตัวผมนะครับก็คือเตรียมตัวสอบเหรอก็ใช้เวลาก็นิดหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจริงๆครับแล้วแบบเผอิญว่าแบบลองเฉลี่ยคะแนนดูแล้วมันโอเคก็เลยลองยื่นคณะนี้ดูครับ
ของผมนะครับเนื่องด้วยแบบเกรดผมรู้อยู่แล้วว่าเกรดที่โรงเรียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเลยในช่วงม.6 ผมเลยเน้นทำโจทย์เตรียม PAT 1 PAT 2เป็นหลักครับผมก็ใช้พวกคะแนนสอบเป็นหลัก
ส่วนพี่เข้ารอบหนึ่งนะครับรอบ portfolio ก็ไม่ได้ยากอะไรอะก็ตาม criteria ที่เขาระบุไว้ในประกาศนะฮะถ้าทำได้ตามนั้นก็เข้าได้ครับแค่นั้นเอง ทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้เพราะว่าชอบวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็ค่อนข้าง passionate กับวิทยาศาสตร์มากๆเราอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วด้วยก็เลยมาเข้าคณะวิทยาศาสตร์มหิดลนะ
ของผมนะครับก็เราเป็นคนแบบชอบในคณิตศาสตร์นะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยแบบชอบแนวด้านการเงินอะไรพวกนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์น่าค่อนข้างจะเหมาะกับผมครับผม
ส่วนฝั่งตัวผมนะครับก็คือประมาณว่าตอนที่ตัวเองเรียนมัธยมอยู่ใช่ไหมครับก็คือก็อยู่ในสายวิทย์นะเนาะก็คือมีความสนใจในวิทยาศาสตร์อยู่ระดับหนึ่งแล้วแล้วทีเนี้ยตอนนึงเราเรียนเราไปอ่ะแล้วทีเนี้ยคือรู้สึกว่ามีความสงสัยอยากจะหาความจริงแล้วอยากจะรู้ว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้มันมาได้ยังไงไงก็เลยแบบประมาณว่าคณะวิทยาศาสตร์มันคือคำตอบที่แบบเรามันแบบหาคำตอบให้เราได้ว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้และที่มามันเป็นยังไงครับ
อันนี้เลือกเข้าคณะวิทย์ก็คือเริ่มต้นจากก่อนว่าชอบคณิตศาสตร์แล้วก็แบบว่าสงสัยว่าคณิตศาสตร์อ่ะมันทำอะไรได้มากกว่าบวกลบคูณหารก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้แบบอยากเข้าคณะวิทย์ ชีวิตปีหนึ่งอ่ะก็คือตอนนี้มันแบบช่วงสถานการณ์โควิดนะแล้วแบบที่มหิดลในเทอมหนึ่งอ่ะก็คือให้เรียนออนไลน์ทั้งเทอมเลยหลายๆคนก็จะเลือกที่เรียนอยู่บ้านหรือบางคนก็แบบมาอยู่หออย่างผมก็คือมาเลือกมาอยู่หอเพราะว่าไม่สะดวกเลยที่บ้านเนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างด้วยก็มาหอก็รู้สึกดีเพราะว่าได้เจอเพื่อนใหม่เข้าสู่สังคมใหม่มาเจอเพื่อนใหม่ทำกิจกรรมบางอย่างที่แบบมีโอกาสทำได้ก็ทำรู้สึกมีความสุขดีส่วนวิชาเรียนก็ยาก <laughs> สไตล์คณะวิทย์มหิดลเนื้อหามันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย
ส่วนของผมนะครับก็คือตอนสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับตัวเองก็ลังเลอยู่ระดับหนึ่งว่าจะอยู่บ้านดีหรือหอดีสุดท้ายตัวเองก็ตัดสินใจมาเลือกที่อยู่หอในครับเพราะว่าแบบคือตัวเองด้วยส่วนตัวตัวเองอ่ะคือประมาณว่าถ้าการเรียนคนเดียวอ่ะอาจจะทำให้ตัวเองแบบรู้สึกว่าว้าเหวแล้วแบบปรึกษาใครไม่ได้ครับก็เลยแบบเลือกที่จะมาอยู่ที่หอในอย่างน้อยคือเจอเพื่อนเจอสังคมการใช้ชีวิตซึมซับแบบความบรรยากาศความเป็นศาลายา มากที่สุดครับคือแล้วก็แบบตอนเรียนก็ค่อนข้างแบบหนักหน่วงพอสมควรเพราะว่าแบบคือวิธีเนี้ยคือค่อนข้างเข้มข้นมากเลยครับแต่อย่างน้อยแบบมีเพื่อนที่ดีก็คือมีชัยเป็นกว่าครึ่งครับช่วยให้คำปรึกษาให้กำลังใจคือช่วยเหลือกันทุกๆอย่างครับ
ได้ลองงานด้วยครับ
ใจเย็นๆครับ
ของผมก็ไม่ได้อยู่หอครับแต่ก็ในช่วงแรกผมไม่ได้อยู่หอแต่ก็มาแวะเวียนมาศาลายาบ่อยๆครับมาหาเพื่อนอะไรพวกนี้ครับก็ส่วนเรื่องชีวิตการเรียนก็หนักหน่วงอยู่ครับต้องแบ่งเวลาดีๆครับผมในการเรียนวิชาที่หนึ่งวิชาที่สองอะไรอย่างนี้
ชีวิตปีหนึ่งเป็นไงบ้างใช่ไหมพูดคำหยาบได้ไหม เฮี้ยมากครับ ก็คือ มันมหิดลน่ะปีการศึกษา63ออนไลน์เกือบทั้งปีการศึกษาเลยผมได้มาเรียนที่มแค่6วัน6วันถ้วนจากทั้งหมดทั้งปีการศึกษา ก็ ถ้าเกิดรุ่นน้องในอนาคตมาดูคลิปเนี่ยก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าประสบการณ์ปีหนึ่งเป็นยังไงเพราะว่าก็แทบไม่ได้ experience อะไรเลย ถามว่าเรียนยากไหมแล้วแต่คนจะมองเนาะคือบางคนก็บอกว่ามันยากแต่บางคนอะถ้าเกิดพื้นฐานมปลายแน่นอยู่แล้วมันก็ชิวๆครับ หอในกับหอนอกแล้วแต่ว่าเรามีทุนทรัพย์แค่ไหนถ้าเราไม่ติดขัดเรื่องเงินแนะนำให้ไปอยู่หอนอกเถอะจริงๆพูดจากใจคนที่อยู่หอในเพราะว่าจริงมันถูกจริงน้ำฟรีไฟฟ้าถ้าเกิดไม่ใช้เกินที่เขากำหนดก็ฟรีแต่ว่าสภาพห้องก็ดีกว่าคุกนอร์เวย์ขึ้นมานิดนึง อืม จริงคือพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม มหาวิทยาลัยถึงไม่ปรับปรุงหอให้ดีกว่านี้นะมหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้รับงบประมาณจากส่วนกลางมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ <laughs> พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเงินเราไม่ถึงหรือแบบมีปัญหาเรื่องเงินก็หอในก็โอเคอยู่ก็อยู่ได้เหมือนกัน
ในความเห็นของผมผมชอบหอนอกแนะนำให้ไปอยู่หอนอกมากกว่าเพราะว่ามันมีอิสระในการแบบเดินทางไปไหนตอนไหนเรากลับมาเราไม่ต้องจำกัดว่าเราต้องเข้าก่อนเวลานี้นะเราหรือเราต้องออกเวลานี้นะประมาณนี้ครับก็
คือสำหรับผมก็คือประมาณว่ามันแล้วแต่คนนะครับว่าชอบบางคนชอบความเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับก็แบบอยู่หอนอกจะเป็นตอบโจทย์เรามากกว่าแต่ถ้าอยู่หอในก็คือมันอาจจะแบบถ้าใครแบบสายแบบถือประจนภัยอย่างเงี้ยหรืออยากเจอเพื่อนมากๆอย่างเงี้ยก็ลองอยู่หอในดูครับก็คืออย่างน้อยมันก็แอบปัดตัวระดับหนึ่งแต่ว่าก็แบบมันขึ้นอยู่แล้วแต่คนด้วยว่าเราชอบแบบไหน
คือแบบว่าอันนี้ส่วนตัวก็คือถ้าแบบมีกำลังทรัพย์ก็หอนอกก็โอเคแต่ถ้าคนที่แบบว่าสะดวกอยู่หอในก็อยู่ได้ก็โอเคหรือว่าใครไม่มีตังค์จริงๆอย่างผมก็คืออยู่หอในเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> นะครับก็ต้องอยู่ก็แบบก็ได้ประสบการณ์ใหม่ดีก็คือต้องแบบมันอยู่หอต้องแบบอยู่หอครั้งแรกแล้วก็แบบที่แรกก็เหมือนจะได้ mate แต่ mate ไม่มาแล้วก็ที่ห้องก็คือแจ็คพอตไม่มีพัดลมพัดลมเสียงแต่เข้ามาวันแรกแล้วจนกระทั่งตอนนี้ไม่ได้โอซ่ามาก <laughs> ใช่แต่ก็แบบว่ามันก็มีพื้นที่ส่วนกลางมีกิจกรรมอะไรให้ทำเรื่อยๆมีห้องอ่านหนังสือมี co-working ที่ว่าเปิดใหม่แล้วก็ปิดอีกแล้ว
ชั่วคราว
ปิดเก่งครับโควิดมาอีกแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ดีก็ได้มาฝึกใช้ชีวิตเนาะเพราะว่าเข้าสู่แบบวัยผู้ใหญ่แล้วมั้ง ถ้าเป็นรูปแบบในคณะวิทย์มันจะแบ่งคร่าวๆประมาณว่าปีหนึ่งเราจะเรียนศาลายาเราจะเรียนวิชาบังคับของคณะเรียนทุกอย่าง around the world <laughs> ฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์แล้วก็แบบวิชาเลือกบางตัวแล้วปี2เราจะเริ่มแยกสาขาปีหนึ่งเราจะเรียนรวมนะรวมสาขารวมกันเลยยังไม่มีเอกแต่ปี2เริ่มเข้าเอกแล้วก็จะแบบว่าปี2เริ่มเป็นวิชาบังคับของสาขามากกว่าจะแบบมีเข้าเรียนวิชานู่นนี่นั่นมีเข้าแลบแล้วเริ่มปี3มันจะเริ่มเป็นการเรียนสิ่งที่เราสนใจมากขึ้นประมาณว่าเราเรียนแบบชีวะเราก็เริ่มเข้าแลบอันนี้หรือว่าเรียนคณิตศาสตร์เริ่มเข้า track นี้เรียนวิชาเลือกแล้วก็อาจจะเรียนวิชาบังคับเล็กน้อยแล้วก็ปี4มันเป็นแบบช่วงทำวิจัยจบก็จะแบบมีวิจัยมีสัมมนาประมาณนี้
นั่นแหละครับก็คือตามที่เก่าพูดไปนะครับตอนปี2เราก็จะแยกภาคเป็นแบบภาคใครภาคมันคือ6ภาคได้แก่ฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์เทคโนโลยีชีวภาพและพฤกษศาสตร์ครับคือในสาขาหนึ่งสาขาเนี่ยมันจะแตกเป็นย่อยไปอีกไปเรื่อยๆครับคือมันแล้วแต่ความสนใจของแบบตัวบุคคลว่าแบบสนใจด้านไหนเป็นพิเศษส่วนปี4ก็ตามนั้นนะครับคือเริ่มเตรียมตัวทำแบบพวกวิจัยหรือบางคนก็แบบเลือกที่จะฝึกงาน
เสริมจากสองคนนี้คร่าวๆก็สำหรับปีหนึ่งอ่ะเหมือนเรียนเพื่อค้นหาว่าเราชอบในสาขาไหนเป็นพิเศษนั่นนะครับใน6สาขานั้นส่วนปี2ในสาขาที่เราเลือกอ่ะยังมีสาขาย่อยลงไปอีกหลังจากนั้นอ่ะเราจะได้เลือกตอนปี3ว่าเราสนใจสาขาย่อยนั้นๆสาขาไหนแล้วก็ค่อยไปทำวิจัยตอนปี4ครับผม
ก็สำหรับคณะวิทยาศาสตร์มหิดลก็จะมีหลักสูตรที่เรียกว่าหลักสูตรพิสิทธิพิธานเนาะสำหรับคนที่เรียนดีระดับหนึ่งแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่โคกับบริหาร CMMU
อ๋อไบโอเทค
ของ Biotech ก็จะมีหลักสูตร4+1ก็คือเรียนอะไรนะ
วทบไบโอเทค
วทวไบโอเทคอันนึงแล้วก็เรียนโทของบริหารด้วยนะครับก็จะใช้เวลาเรียน5ปีได้ปริญญา2ใบครับ
แล้วก็ โอ้เอก
คือขอเสริมตรงวิสิตวิธานนิดนะครับคือแบบบางคนอ่ะคืออะไรวะอย่างเงี้ยคือมันเป็นหลักสูตรที่สำหรับที่ว่าแบบคนสำหรับที่มุ่งมั่นต่อในระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยอะเนาะคือเราสามารถแบบเรียนในรายวิชาแบบของลำดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยได้แบบเก็บล่วงหน้าเลยแล้วพอเราขึ้นระดับบัณฑิตศึกษาเราจะได้แบบเทียบโอนได้เลย
ขอเสริมให้อีกนิดนึงตรงเนี้ยฟิสิกส์วิทาเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ตอนปี3แต่เกรด GPAX 4 เทอมโอเคปี1ปี2รวมกันต้องได้ 3.25 ขึ้นไปครับแล้วก็พอจบปี4ถ้าเราได้เกรด 3.5 เราสามารถศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกได้เลยครับผม
ก็ตรงๆก็เป็นนักวิทยาศาสตร์แน่ๆแหละนะจบคณะวิทยาศาสตร์มาก็ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่ว่าถามว่าทำอย่างอื่นได้ไหมได้นะครับอย่างเช่นเป็นอาจารย์มหาลัยเป็นครูทำสตาร์ทอัพยังได้เลยทำได้หลายอย่างเรียนวิทยาศาสตร์ทำได้มากกว่าที่คิด
ก็ของคณิตศาสตร์นะครับในสาขาของคณิตศาสตร์เนี่ยที่มันมีแบ่งย่อยไปอีก5สาขาใน5สาขานั้นนะก็จบมาก็มีทั้งเป็นอาจารย์มหาลัยบ้างทำเกี่ยวกับการเงินบ้างสถิติบ้างประกันภัยบ้างหรือไปทำวิจัยโคกับสาขาอื่นก็ได้
ครับก็เสริมอีกนิดนึงครับคือในอย่างผมเนี่ยคือจะเลือกชีววิทยาใช่ไหมครับนอกจากจะเป็นแบบนักวิทย์นักวิจัยแล้วหรือ QC R&D แบบตามโรงงานหรือตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับเราสามารถแบบผลิตเครื่องสำอางได้ด้วยคือในแนวแบบน้ำหอมอย่างเงี้ยครับ อาจารย์เราเคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีแบบไปเป็นแบบเหมือนล่ามแบบทางวิทยาศาสตร์คือแบบเหมือนเราแปลศัพท์ทางแบบวิทยาศาสตร์ให้กับเหมือนคนสำคัญหรือแบบเหมือนมาแปลให้เป็นแบบบทความอีกทีคืออันเนี้ยเรื่องแบบบทความต่างๆทางวิทยาศาสตร์ถ้าเกิดเราใช้แบบคือทางแบบอักษรศาสตร์อย่างเดียวเนี่ยคือเขาแบบอาจจะไม่เข้าใจขนาดนั้นคือบางทีก็อาจจะแปลผิดถูกได้คือเราอันเนี้ยเราเป็นส่วน support ในส่วนของเขาอีกทีหนึ่งในการช่วยแปลใช่ให้มันถูกต้อง
อันนี้ก็จะพูดแบบว่าในส่วนของสาขาคณิตศาสตร์ที่แบบจะเข้านะก็คือตอนนี้มันจะมีอาชีพที่แบบว่ากำลังได้รับความนิยมเริ่มบูมขึ้นมาก็คือนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแล้วก็ Data Scientist ซึ่งในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ของมหิดลก็มันจะมีรายวิชาที่แบบเราสามารถปูพื้นฐานนำไปสู่อาชีพนี้ได้แบบว่าถ้าใครสนใจก็คือมาดูหลักสูตรเราต้องเรียนอะไรบ้างแล้วก็ในสาขาคณิตศาสตร์ประกันภัยกับ Data Science มันจะมีหลักสูตรอินเตอร์ของคณะวิทย์นะก็คือถ้าน้องสนใจก็คือศึกษาดูได้เงินดีมากครับสาขาสองสาขานี้ เอาง่ายๆนะครับถ้าน้องไม่มีใจรักจริงอย่าหาเข้าครับ
สำหรับผมก็คือประมาณว่าคือสำหรับน้องอ่ะที่สนใจอ่ะพี่ก็ดีใจนะที่น้องมาสนใจมาที่จะมาคณะนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าแบบถ้าน้องยังไม่แน่ใจลองขอแบบอยากให้ลองคิดดีๆก่อนเพราะว่าแบบมันเรียนมันก็ค่อนข้างหนักอะเนาะส่วนใหญ่คณะนี้ก็แบบนิดนึงอ่ะคือแบบเจ็บปวดนิดนึงคือเป็นคณะเหมือนคณะทางผ่านซึ่งเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าวิทยาศาสตร์มันก็คือเป็นศาสตร์ที่สำคัญระดับหนึ่งในแบบที่มันการพัฒนาต่างๆอ่ะคืออยากจะให้น้องลองคิดดีๆว่าแบบเรามาเรียนแล้วว่าจุดประสงค์เพื่ออะไรไม่ใช่แบบมาอยากลองเรียนเพราะว่าแบบเราต้องศึกษาให้ดีเพราะมันค่อนข้างหนักครับ
ก็ขอเสริมตรงที่คือทุกคณะมันมีความยากง่ายแตกต่างกันก็สำหรับคณะวิทยาศาสตร์เองมันไม่ได้ง่ายนะครับมันก็มีความยากในแบบของมันตรงที่แต่ละหัวข้อที่เราต้องศึกษาต้องใช้การวิเคราะห์มากพอสมควรถ้าน้องจะเลือกก็ศึกษาดีๆครับผม
ก็คนที่เลือกคณะเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทใหญ่ๆคือคนประเภทที่แบบมาเพราะว่าแบบคะแนนไม่ถึงคณะอื่นแล้วก็ปีหนึ่งก็อาจจะซิ่วหายไปเลยใช่ไหมหรือก็มีอีกคนประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่แบบอยากเข้าอยู่แล้วอะซึ่งประเภทเนี่ยพี่ก็คือประเภทเนี้ยแหละแล้วก็แบบอยากจะฝากน้องๆไว้ว่าน้องประเภทเนี้ยนะน้องน้องน้องประเภทที่แบบอยากเข้าอยู่แล้วอะพี่เชื่อว่าเราอาจจะต้องเจอผู้ใหญ่ถามประมาณว่าแบบทำไมไม่ไปเอาวิศวะไม่ไปเอาแพทย์นะเรื่องปกติในสังคมไทยก็ถ้าเกิดเราคิดมาดีแล้วคิดว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่อะทำไปเถอะจริงๆอย่าไปฟังคำผู้ใหญ่เลยคือฟังได้แต่ว่าเราถ้าเกิดเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่อะก็ไปให้สุดเลยนะพี่เป็นกำลังใจให้
ขอเสริมนะครับว่าอย่าให้ใครมาทำลาย passion เราครับเราต้องมี passion ในตัวเองครับ
ครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ